โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็สวัสดีกันด้วยนะครับกลับมาอีกครั้งกับเกม จี ที เอ San Online ในเมือง Legend นะอืมวันนี้เราก็จะมาฟาร์มซื้อเอ่อซื้อรถนะวันนี้เราต้องซื้อรถให้ได้นะคลิปเนี้ยอืมนะท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ตรงที่ฟาร์มข้าวนะท่านผู้ชมอืมผมฟาร์มมาผมฟาร์มพวกแอปเปิลเอ่อแอปเปิลเนื้อฟักทองเก็บมาหมดแล้วนะท่านผู้ชมพวกเหล็กอะไรเงี้ยอืมคือผมเก็บเหล็กไปด้วยนะอืมแล้วก็ไม้ด้านบนเนาะเอ่อนี่นะท่านผู้ชมผมเก็บมาแล้วเหลือแค่กระหล่ำปีกับกุ้งนะท่านผู้ชมอืมส่วนเงินเงินเราได้ทำการฟาร์มไปทั้งเท่าไหร่วะสองแสนแล้วนะไปอีกสี่หมื่นนะท่านผู้ชมสองแสนหมื่นแสนหนึ่งสองแสนหนึ่งเนาะอืมนะท่านผู้ชมโอเคเดี๋ยวผมฟาร์มยับยับเลยนะท่านผู้ชมฟาร์มไม่ถึงไม่รู้ว่าฟาร์มรอบนี้จะได้เท่าไหร่นะท่านผู้ชมปกติผมฟาร์มแล้วมันจะได้สองพันเอ้ยสองหมื่นนะอืมมันก็ขึ้นอยู่กับราคาด้วยแหละเนาะท่านผู้ชมเดี๋ยวเปิดให้ดูนะท่านผู้ชมราคาของอะไรเงี้ยเออนี่นะท่านผู้ชมมันจะมีราคาขึ้นนี่นี่กุ้งเห็นไหมกุ้งราคาแบบเยอะเลยตั้งตัวละเก้าสิบสี่เนี่ยดูดิโคตรเยอะนะท่านผู้ชมอันนี้ห้าสิบบาท <laughs> ราคาตกอันเนี้ยเฮ้ยบัวเฮ้ยเนื้อบัวร้อยเฮ้ยอันละร้อยท่านผู้ชมต้องรีบหน่อยละท่านผู้ชมต้องรีบหน่อยละเดี๋ยวต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วท่านผู้ชมต้องรีบแล้วต้องรีบแล้วโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตามไปตอนที่เก็บข้าวเสร็จเลยแล้วกันนะโอเคครับไว้เจอกันโอเคท่านผู้ชมผมตัดมาตรงนี้เลยนะเอ่อฟาร์มข้าวเสร็จผมตัดมาตอนที่เก็บ <laughs> กระหล่ำปีเสร็จเลยนะโอเคนะท่านผู้ชมจะได้เร็วจะได้เร็วนะท่านผู้ชมอืมเดี๋ยวไปถ่ายตอนที่ฟาร์มอีกครั้งนะอืมน่าจะไม่พอนะท่านผู้ชมต้องมีอีกแน่นอนต้องฟาร์มอีกอ่ะอืมมีอีกอะไรวะ <laughs> โทษทีใช้คำพูดผิดโอ้ถึงกุ้งแล้วท่านผู้ชมปั๊บเข้าให้โอเคเก็บได้อันแรกเก็บเก็บอืมเก็บบอกเลยว่าเก็บ <laughs> ต้องรีบหน่อยแล้วไม่งั้นไม่ทันตลาดเขาราคารถชิบหายเลยฮะนะท่านผู้ชมเก็บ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 คลิปนี้เราต้องได้นะมอเตอร์ไซค์อ่ะนะท่านผู้ชมสรุปเอามอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมลืมบอกเราต้องได้รถวันนี้หรือคลิปนี้นะเราต้องได้รถเท่านั้นอืมโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เก็บกุ้งเสร็จเลยแล้วกันนะจ๊ะโอเคโอเคท่านผู้ชมเก็บเรียบร้อยเต็มกระเป๋าหรือเปล่าเช็คก่อนเดี๋ยวดูดิโอเคเต็มกระเป๋าไปรีบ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 เราต้องไปแล้ว <laughs> ขาดตลาดด้วยอย่างเงี้ยไปเลยเลยจ้าเลยจ้าโอ้ยไปช้า <laughs> อยากได้รถแล้วอยากได้บิ๊กไบค์มอเตอร์ไซค์ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะท่านผู้ชมไปเลยไปเลยซิ่งซิ่งเราต้องซิ่งแล้วเหยียบให้มิดเหยียบให้มิดเหยียบอะไรไม่ใช่รถปิกอัพ <laughs> ไม่ใช่รถยนต์เหยียบอะไรก่อนบิดให้มิดสิเออบิดให้จำกอฮะจำกอวัสฟักคืออะไรเลยครับไปเลยครับรออะไรอะท่านผู้ชมถึงแล้วว่าเฮ้ยเราถึงแล้ว จะได้รถแล้วหรือเปล่าไม่ใช่ดิ เราจะได้ขายแล้วเดี๋ยวเออรถไม่ได้ได้หรอก น่าจะต้องฟาร์มอีกรอบหนึ่งนะท่านผู้ชม เฮ้ย ราคาตกไหมเนี่ยอย่านะ ราคาคงไม่ตกเนาะ เฮ้ยไม่ตกไม่ตกไม่ตกเอาเรื่องเอาเรื่อง ยังไม่ตกยังไม่ตกท่านผู้ชม ข้าวข้าวข้าวห้าสิบบาท ละห้าสิบบาท โคตรโคตรแพง อันนี้อันละสามสิบเอ็ดบาท ขายแม่ง อันนี้ร้อยหนึ่งเนื้อร้อยหนึ่งท่านผู้ชม ดูซิจะได้เท่าไหร่ ฮะ ฮะเท่าไหร่นะ เอาไม่มันไม่บอกไปแกดูชอบ อันนี้เจ็ดสิบห้าบาทท่านผู้ชม เอาว่ะ กระหลำ ขายไม้ครับท่านผู้ชม สามสิบห้าบาท ยิ่งไม่ขึ้นบอกว่ะ แย่ว่ะ เนื้อบัวต้องร้อยอันเออต้องอันละร้อย ไม่ขึ้นบอกเฉยเลย เลยไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่อันนี้เก้าสิบเก้าบาทเฮ้ย เท่าไหร่วะ อะไรไม่บอกเห็นไหมท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชม เราขายหมดแล้วหรือเปล่า โอเคขายหมดแล้วมาเรามาดูเงินเราโอ้โหท่านผู้ชมดูดิ ตั้งมาสองหมื่นสองหมื่นสองท่านผู้ชมโอ้โหเอาเรื่อง ฟาร์มแบบรอบเมืองรอบเมืองจริงๆอ่ะท่านผู้ชม <laughs> ฟาร์มทุกอย่าง มา ฝากตัง สองหมื่นท่านผู้ชม ถูกไหมเนี่ยเออสองหมื่นเนี่ยฝากเลยฮึบ โอ้โหท่านผู้ชมดูสิ ขาดฟาร์มอีกรอบเดียวท่านผู้ชม ใช่ป่าวะ รอบเดียวถ้าถ้าสองหมื่นได้เลยนะท่านผู้ชม ถ้าฟาร์มรอบนี้ รอบสุดท้ายเนี่ยคือได้สองหมื่นนี่คือได้เลยนะท่านผู้ชมอืม นะ ไปเราไปฟาร์มต่อนะท่านผู้ชมไม่เห็นหมอเห็นหมอเฮ้ยพี่ขอไปขออันนี้ก่อนกระชาหมอหมอเขียวนะท่านผู้ชมผมรู้จักเขาอยู่นะ
เขาเขา
ฮัลโหล
ทำให้รู้สึกดีแล้วก็จากไปครับ ประมาณนี้ครับนั่นแหละ
เลอ
ผิดหวัง
หมอขอข้าวกินหน่อยหมอ
เดี๋ยวดูแป๊บ
เฮ้ยขอข้าวกับขอข้าวหมอกินอุ้ยโอ้
หมอไม่มีน้ำนะมีแต่เบอร์เกอร์อะ
โอ้ไม่เป็นไรหมอขอบคุณครับหมอ
ใจครับ
ทุกสองอันนะ
ครับผม
กระชาด้วยนี่หมอ
ครับ
กาชาไม่มี
<laughs> โอเคหมอ หยอกเล่นหมอหยอกเล่น
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ พี่เขียวมันมันจะล่อตูดผมพี่
ว่าไงนะ
พี่เขียวมันบอกขอล่อตูดคุณได้ไหมดูดิ
อุ้ย อุ้ย
มึงก็ล่อตูดมันก่อนเลยงั้นอะ ไอ้หนุ่มถือคาดจัดการช่วยมันดิ
อุ้ยเอาแม่เอาแม่จัดแม่จัดแม่
โอ้จัดการคนไหนครับ
จัดการให้คนเมื่อกี้
จัดการนะ
คนเมื่อกี้
จัดการใครวะ
คนเมื่อกี้
หมอหมอหมอเห็นบิ๊กเห็นเห็นบิ๊กไบค์ตรงนี้ไหมหมอ
โหลพี่เพิ่งพี่เพิ่งพี่เพิ่งมาเล่นเหรอโหลพี่ พี่เพิ่งมาเล่นเหรอพี่เพิ่งมาเล่นเหรอพี่
เห็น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 
ชาย
ผมผมจะไปซื้อให้หมอเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมผม
เฮ้ย
ไปเลยป่ะพี่
จะมาซื้อ
ไม่ไม่ผม
ไปเลยป่ะผมพาไปไปเปล่าพาไปไปไหมไปไหม
ผมจะ ผมจะซื้อมาโซหมอ
เองไปซื้อมาโชว์ข้าหน่อย
ได้หมอ ฟาร์มรอบนี้แหละ
ผมจำเสียง
รอบสุดท้าย
เฮ้ยจะเล่น
ใช่ผมฟาร์มรอบนี้รอบสุดท้ายหมอผมจะไปซื้อมาโซ
เดี๋ยว พี่อยากดูมันดิเนี่ยมันมันจะมันอะไรของมันเนี่ยพี่มันตามผมไม่หยุดเลยเนี่ยพี่เขียวคุยดี
จัดไปจัดไป
จัดไปหมอ
เขาชอบตูดคุณ
โอเคหมอเดี๋ยวผมไปฟาร์มแล้วผมเดี๋ยวผมเอารถมาโฟ
ไม่ได้ครับไม่ได้
โอเค
โอเคจะไปหมอ
ไม่ได้ครับ
เจอกันเจอกัน
เจอกันหมอเจอกัน คุยกับหมอเล่น นะท่านผู้ชมเดี๋ยวก็ฟาร์มรอบนี้นะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะรอบสุดท้ายหรือเปล่านะ
อาร์ เจ็ดสำหรับผมก็ว่าดีนะแต่มันเบาเกินอ่ะมันเบาแบบจนว่าแบบ มันจะคว่ำง่ายอ่ะ
ถึงแล้วจ้ามามาฟาร์มกันท่านผู้ชมฟาร์มยับยับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เอ่อถึงองุ่นเลยแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคนะ มันจะได้เร็วนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเก็บเก็บตัวนี้เก็บตัวนี้เดี๋ยวจะตัดไปตอนที่ ถึงองุ่นนะท่านผู้ชม โอเคโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวผมตัดไปตอนเอ่อถึงองุ่นนะเดี๋ยวมันนานเกินจัดไป โอเคครับท่านผู้ชม ผมเก็บเอ่อ เนื้อฟักทองเหล็กเรียบร้อยนะท่านผู้ชมแล้วก็ไอ อะไรนะน้ำผึ้งนะท่านผู้ชมอืม โทษทีผมจำสั้นนิดนึง นะท่านผู้ชม ตอนนี้เราก็ถึงองุ่นเรียบร้อยนะ ชึบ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  โอ้โหยกหลังยกหลังรออะไรอะยกหลัง <laughs> ยกหลังรออะไร
เออรอรอรอมัน เต็มละเต็มละ
นี่มีคนขึ้นแกงแล้วท่านผู้ชม นี่ ดับเบิลยู ดี เยส ดูไว้เปล่าไว้ดูหรือเปล่า <laughs> ไว้ดูหรือเปล่า หยอกเล่นหยอกเล่น หยอกเล่นนะหยอกเล่นนะอย่าดราม่านะเออท่านผู้ชมลืมบอกถามว่าผมรู้จักกับหมอเขียวได้ไงนะท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะแปะวิดีโอมาให้ดูนะท่านผู้ชมเพราะว่ารู้จักกันตอนมาฟาร์มนอกรอบนะท่านผู้ชมอุ้ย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 หมอ ซูเปอร์แมนวะนี่
เองขึ้นมายืนในนี่นะบนจักรยานหมอเนี่ยจะพาจะโดดไป
เฮ้ยโอ้โหหมอพละกำลัง <laughs> โอ้โห
จัมเปอร์เคยเห็นเปล่าจัมเปอร์อะ
เฮ้ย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 
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ยใกล้ยังหมอใกล้แล้วใกล้จะเป็นบ้าแล้วหมอ
ใกล้จะตายแล้วมึ
ใกล้จะเป็นบ้าแล้วหมอ
งอะ นี่ไงล่ะมาแล้วเป็นไงล่ะ
เฮ้ยออกมา
บอกแล้วเมื่อกี้มาแล้วเห็นป่ะน่ะสูงเปล่า
นี่สูงมากหมอ
โคตรสูงอะเมื่อกี้
อุ้ยหมอหมออุ้ยอุ้ยหมอ
โดดเนี่ยโคตรสูงไอ้เหี้ย สูงจริงกูบอกเลย
ใกล้แล้วหมอใกล้แล้วหมอ ใกล้แล้ว อุ้ย นะอืมโอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เก็บเสร็จเลยแล้วกันนะน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมเก็บเสร็จเรียบร้อยนะ ไปกันต่อ <laughs> ไปกันต่อนะอุ้ยเอ้า เบิกรถไปได้ไหมเอเบิกรถ เรียบร้อยสตาร์ทรถโอเคจัดไปท่านผู้ชม ไปหมอบทีนี้งงระบบเกมเหมือนกัน <laughs> ทำไมต้องกดไอ้นี่น้ำยำด้วยวะ หมอบ พอกดค้างมันก็ยืนขึ้นเนี่ยท่านผู้ชมเลย เนี่ย มันต้องกดแบบย้ำๆน่ะ งงมาก งงจัดๆนะฟาร์มรอบนี้น่าจะซื้อได้เลยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ว่ะราคาไม่ไม่น่าไม่น่าจะตกนะ ว่านะ อืม ถ้าไม่ตกก็น่าจะดีนะท่านผู้ชมอืม อ๋อ มันมีเอ่อต้นไม้อยู่ขวามือนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่เอ่อฟาร์มไม้เสร็จแล้วก็จะตัดไปตอนนั้นเลยไปถึงข้าวนะท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวผมตัดไปตอนนั้นนะ อืมนี่เหินมาเลยท่านผู้ชม <laughs> เหินมาเลย ผมเก็บต้นไม้เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวผมตัดไม้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมมานี่เลยมานี่เลยโอเคเก็บต่อนะท่านผู้ชมเก็บข้าวต่อจับจับนานป่ะวะ ไม่น่านานหรอกเนาะไม่น่านานหรอก อืม กลัวคลิปมันนานว่ะ <laughs> กลัวมัน ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันได้รถเร็วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวคลิปมันนานเออเดี๋ยวคลิปมันเร็วด้วยประเด็นนะ ต้องเข้าใจผมด้วยนะท่านผู้ชมนะอืมเดี๋ยวผมตัดไปตอนที่เก็บเสร็จเลยแล้วกันเดี๋ยวมันเร็วเดี๋ยวมันเอ้ยเดี๋ยวมันนานเกินนะโอเคผมเก็บเสร็จแล้วนะท่านผู้ชมลืมอัด <laughs> ลืมอัดท่านผู้ชมเพลินไปหน่อยนะท่านผู้ชม ความเพลินเกินนะแล้วผมก็จะไปเอ่อกุ้งล็อบสเตอร์เลยนะท่านผู้ชมนะอืมโอเคนะท่านผู้ชมไปกุ้งล็อบสเตอร์เลย จัดไป โอเคครับท่านผู้ชมถึงกุ้งล็อบสเตอร์แล้วนะท่านผู้ชมอืมโอเคถึงแล้วจ้าอึ๊บหายไปสิเอออุ้ยอ้าวอ๋อนึกว่าหายหมด <laughs> ปกติผมเข้ามาแล้วหายหมดเลยไงท่านผู้ชมอืม นึกว่ามันหายหมดไงท่านผู้ชมอืม เอาเก็บจุดใหม่เอาสภาพที่จริงผมไปแอบฟาร์มมานั่นมานะท่านผู้ชมกระหล่ำ <laughs> ผมไปแอบฟาร์มกระหล่ำมานะ เมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูนะ ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวผมเปิดให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเก็บตัวนี้เสร็จก่อน เปิดให้ดู นี่นี่นี่ เดี๋ยวผมเก็บกระหล่ำมา <laughs> ไปแอบเก็บมานะท่านผู้ชม ไม่ไม่บอกหรอก เก็บแบบไม่บอกนะเอาแต่บอกอยู่นะ คืออะไร <laughs> อะไรวะฉัน ไม่มีใคร อยากให้เธอกลับมาหาฉันที่ได้ไหม ฉันยังคิดถึงเธอทุกวินาที ฉันรักเธอที่สุดในหัวใจ มีวันหนึ่งที่ฉันคิดถึงเธอ คิดถึงเธอมากมากเลย นอนไม่หลับ ฉันคิดถึงเธอ ทุกวินาที โอ้โอ้ yeah เดี๋ยวท่านผู้ชมมาเก็บกุ้งเสร็จเรียบร้อยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ ถึงเวลาเราต้องไปขายแล้วดูซิว่าเราจะขายได้เท่าไหร่เราดูดูราคาแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ดูราคาแป๊บนึง ราคาแป๊บนึงเช็คโทรศัพท์เปิดขึ้นมาโอ้โหกุ้งยังเหมือนเดิมนะท่านผู้ชม โอ้โหกระหล่ำปีนี่เปลี่ยนไปแล้ว แต่แต่ได้อยู่แต่ได้อยู่พวกนี้ราคาสูงอยู่ท่านผู้ชม ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ โอ้ได้อยู่ท่านผู้ชมต้องรีบไปขายแล้ว ต้องรีบไปขายละ <laughs> ต้องรีบไปขายละ ต้องรีบไปขายละ ไปเลยท่านผู้ชม go go let's go ไปแบบ let's go นะท่านผู้ชม ไปแบบ go go let's go <laughs> อะไรวะเนี่ย ไปครับท่านผู้ชมโอเคน่าจะไม่มีอะไรเดี๋ยวผมตัดไปเลยท่านผู้ชมโอเคมาถึงแล้วครับท่านผู้ชมมาแล้ว <laughs> ถึงแล้วท่านผู้ชมนะ มาถึงแล้ว ดูซิว่าเราจะขายได้เท่าไหร่กันนะท่านผู้ชมหมอยังอยู่ที่เดิมอยู่ <laughs> หมอเขียวนะท่านผู้ชม ไม่หมอเขา เฟสไม่เยอะขนาดนั้นเลยวะมีคนตายหรือไงปะ กูล็อบเตอร์ยังเยอะอยู่นะท่านผู้ชม เก้าสิบสี่บาทนะ อันนี้แปดสิบหกบาทราคาขึ้นนะตอนแรกมันห้าสิบบาท เท่าไหร่สามสิบบาทโอ้เฮ้ยสองหมื่นท่านผู้ชมเฮ้ยสองหมื่นอยู่ เอาวะ อันนี้ราคาเก้าสิบหกบาทเอ้ยเอาวะ ได้อยู่ท่านผู้ชม ฮึบ เอาวะ ขายหมดแล้วเฮ้ยอันนี้เยอะเยอะว่ะสองหมื่นสี่ท่านผู้ชมครั้งนี้สองหมื่นสี่ว่ะ เฮ้ยได้อยู่นะ เอาวะท่านผู้ชมไปฝากตังสองหมื่น เฮ้ย ได้แล้วท่านผู้ชม ฝากทำไมวะทำไมกูไปถอน <laughs> ถอนเลยท่านผู้ชมผมว่าถอนเลยผมจะไปซื้อเลยสาม สี่ห้านะท่านผู้ชม สองแสนหนึ่งหน่วยสิบร้อยพันหมื่นร้อยพันหมื่นแสนโอเคสองแสนห้านะท่านผู้ชมถอนออกมาเลยถอนออกมาหมดเลยท่านผู้ชมต้องมาต้องจงไว้นะโอเคท่านผู้ชม ไปเราไปซื้อกันท่านผู้ชมซื้อแบบไม่บอกเขานะท่านผู้ชมเราจะไปเลยเราจะไม่บอกหมอนะ เราจะไปซื้อแบบไม่บอกหมอ ถึงเวลาไปซื้อของ เอ้ยซื้อรถดิซื้อของมาเลยซื้อรถซื้อรถยอม ป่ะ เฮ้ยตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นได้รถแล้วว่ะ เฮ้ยจะได้รถแล้วเลยวะ เอาว่ะคลิปนี้เราได้รถจริงๆด้วยมาเอาว่ะนี่ฟาร์มแป๊บเดียวเองนะเว้ย ฟาร์มแค่สามวัน <laughs> ฟาร์มสามวันได้เลยท่านผู้ชม นะ บางคนอาจจะฟาร์มหนึ่งวันหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วกูก็จอดแม่งเลยเรียบร้อยนะท่านผู้ชม เจสรถอย่างรถอย่างเท่รถพวกนี้ อันนี้ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะท่านผู้ชมรถเพิ่งเข้ามาใหม่นะเมื่อวาน เดี๋ยว อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อันนี้เหมือนจะเป็น อาร์ สามสิบสอง นะ อาร์ สามสิบสอง เจ นะท่านผู้ชม อันนี้ไม่รู้ว่ะ เทสลาเทสลาเปล่าเขาเรียกว่าเทสลาเปล่า อันนี้ไม่รู้นะท่านผู้ชม มาไม่รีรอไปซื้อกันดีกว่านะซื้อรถมอเตอร์ไซค์นะท่านผู้ชมอุ้ยเอาวะ ไหนวะ มอเตอร์ไซค์ของเรา นี่ไง เฮ้ย ลาบมือจังเลยอ่ะ สีไหนดีนะท่านผู้ชมสีดีไหม สีแดงไหมสีแดงก็เปรี้ยวดีนะท่านผู้ชม ผมชอบสีฟ้ากับสีแดงนี่แหละ สีอะไรดี สีชมพูไหม เออสีชมพูดิท่านผู้ชมเอาไหม เออ กูแบลไงช่วงนี้กูแบลไงจริงสีสีฟ้าไปเลยเอ้ยสีชมพูไปเลยท่านผู้ชมพร้อมยัง พร้อมยังท่านผู้ชม ฮึบ เรียบร้อยเงินกูเผาผลาญไปเรียบร้อยเงินไปแล้วเหลืออยู่สองพันสภาพเบิกเลย เบิกเลย นี่ไง S พันนะท่านผู้ชม เจ็ด S พัน อาร์ ไอ้เชี่ยโคตรเท่ ทำไมท่าเขาเป็นงี้ไหม ได้อยู่ได้อยู่ <laughs> เอาหายไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอก่อนนะเฮ้ยมาแล้วว่ะ เจสว่ะเจสหมอโคตรเท่อะชุดแรกเลยวะเอาว่ะเออ
เยสเยสทำมาเล่นไปว่ะเยส
เจส
ไอ้ไม่ไม่ธรรมดาว่ะ
ธรรมดาที่ไหนละหมอเจส
ฟาร์มกี่วันวะเนี่ยฟาร์มกี่วันได้เอพันเนี่ย
เฮ้ยฟาร์มกี่วันวะสามสี่วันนี่มั้ง
สองวัน
เฮ้ยไม่ขนาดนั้นหมอผมไม่ค่อยมีเวลา
อุ้ยฟาร์มอะไรนานจัง
อุ้ยปกติเขาฟาร์มกันกี่วันนะจริงอ่ะ ก็ขยันเงินเกิน
สองวันหมื่นหนึ่งอ่ะ
ใช่เหรออ่ะฮะ
สองวันหมื่น
สองวันหมื่น
ใช่
อ๋อ
วันแม่งคุยแต่เสา
อ๋อ
ก็เลยได้หมื่นหนึ่ง
อ๋อเออรู้เรื่อง
มึงเอาสีชมพูจริงเลย
เอาสีชมพูดีหมอ
รถเนี่ย โอ้โหตายแล้ว
เอา
เสียชื่อหมด
เสียชื่ออะไรสาวจะได้ติดเลยหมอ
สาวๆก็ชอบนู่น
ชอบอะไร
เหลืองอลามด่างทองธรรมชาติ
อุ้ยใช่เหรอผมจะเปลี่ยน
ชัวร์ชัวร์
ชัวร์ชัวร์ใช่ปะ
แม่งแน่นอนอยู่แล้วสีเหลืองอ่ะ
เออผมต้องไปเปลี่ยนแล้วปะ
สีแดงก็ได้สีแดงก็ได้ แต่วันนี้กูติดว่ะกูตีบูปินติดว่ะ
รับปูนรับปูน
มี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 
ห้าสิบครับ
เฮ้ยเท่าไหร่กว่ามันมีมีสี่พันเนี่ยในตัว
เฮ้ยเฮ้ยมึงมานี่มึงมามึงคุยกับกูหลังไม้คุยกูหลังไม้ดิ
ไหน เฮ้ยหมอกู หมอกูเอาแล้วหมอเดี๋ยวนะ มีสี่พันหมอ
กูให้ลูกครึ่งลูกครึ่ง
อุ้ย
ขาย ขายโลขายโล
ลูกครึ่งลูกครึ่งเอาเปล่า
เท่าไหร่นะ
สี่พันอ่ะให้ลูกครึ่ง
ไอ้ลูกครึ่ง
ใช่เกือบสองเกือบสองลูกอ่ะ
อุ้ยจริงดิ
ตัดเอาครึ่ง
จริงดิ
ก็ลูกครึ่งไงเอาไหม
เอาดิหมอจะรออะไรอะ
ตังมาตังมาตังมา
เฮ้ยเอาไปหมอหมอ
พี่ชายไปทำธุรกิจกับผมนะ
มันมันให้ยังไงนะหมอผมไม่ได้เอาไว้ในบัญชีอะ
บัญชีอะไรวะมันอยู่ในโทรศัพท์อ่ะ
มันอยู่ในตัวเนี่ย
ทับ P
ครับ
A Y
พี่วะ
ตามไปด้วยดีแล้วก็จำนวนตังค์
เอ้ยมันนี่หมอมันนี่มันนี่ทับทับทับอะไรนะ
P A Y แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี แล้วก็จำนวนตังค์
P A Y อ่ะ P
เย่เย่เย่ P A Y
โอเคอ๋อนี่เหรอกิฟ P A Y P อ่ะ
พี่ซื้อปูนไปทำอะไร
หนึ่งห้าแปดแล้วก็จำนวน
ซื้อปูนไปก่อบ้านไปสร้างบ้าน
<laughs> สภาพ คือไปสร้างบ้านภาพ
เนี่ย
เฮ้ยพี่คิมมีกระเป๋าที่อะไรกระเป๋า
ไอ้หมอเอามาหมอ
เฮ้ยกระโปรงกระเป๋าอะไรเฮ้ยไม่เกี่ยวไปข้างนอกกระโปรงกระเป๋าอ่ะตอนนี้ก็
หมอหมอผมให้เกินหมอผมผม
เซิร์ฟเขาคุยกันอยู่
ผมเอาคืนได้ไหมสี่ร้อยอ่ะเฮ้ยสองร้อยป่าวะแล้วกูให้หมดไงเฮียกูไม่ได้ดู
พี่ชายพี่ไปทำธุรกิจกับผมดีกว่าไหมพี่พี่ชาย
เซิร์ฟเซิร์ฟกล้วยมึงกล้วยมึงสองถุงนะเซิร์ฟ
นายเลยหมอ เฮียกูได้สองถุงสภาพ
เรื่องเงียบไว้เรื่องเงียบไว้สองถุงเลย
อุ้ยขอบคุณมากหมออุ้ยเอาวะ คุ้มมากเลยหมอ
ไปจกกัญชากันไหมพี่วิ่งวิ่งหนีตลอเอาไม่มีรถใหญ่
อุ้ยใจเย็นไอ้หนุ่มพี่มีแต่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมีแต่บิ๊กไบค์
เฮ้ยต่อรอเฮ้ยต่อรอไม่
เฮ้ยหมอไหนหมอหมอหมอไหนไหน เอาโอ้ยหมอตั๋วไป
ไอ้เซิร์ฟไม่โคตรโลกอ่ะ นี่ลกกับเพื่อนกันเลยแล้วก็
เฮ้ยใจเย็นหมอ ผมโดนนะหมอ
รถมึงจอดอยู่นี่ไม่นู่นทำไม
<laughs> นั่นน่ะดีหมอ
แหมวิ่งก็ลืมรถเลย
<laughs> จริงหมอ โอเคครับน่าจะไม่มีอะไรนะครับผมน่าจะไม่มีอะไรแหละ น่าจะมีเท่านี้นะท่านผู้ชม เออเราฟาร์มได้รถแล้วนะท่านผู้ชมนะอืมเอาวะโคตรสุดโคตรสุดโคตรตึงโคตรอันตรายนะท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมโอเคน่าจะไม่มีอะไรละโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะถ้าคลิปนี้คลิปหน้าจะมีอะไรต่อไปก็ติดตามชมกันต่อไปนะครับผมนะโอเคครับ บ๊ายบาย